พระราชสารรัชกาลที่หนึ่งถึงพระราชินีโปรตุเกสเผยสภาพกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อแรกสถาปนา ภาพ ซ้าย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง ขวา พระราชินีมาเรียที่หนึ่งแห่งโปรตุเกส พระราชสารรัชกาลที่หนึ่งถึงพระราชินีโปรตุเกสเผยสภาพกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อแรกสถาปนา เมื่อกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่าแล้ว ชุมชนโปรตุเกสที่อยุธยาก็คงจะต้องถูกทำลายลงไปหมด ชาวโปรตุเกสต่างหลบหนีลงมายังบางกอกในช่วง รัชกาลที่หนึ่งและตั้งถิ่นฐานบ้านช่องใหม่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา ไม่ไกลนักจากพระราชวังเดิมและพระราชวังหลวง และสันนิษฐานได้ว่าชาวโปรตุเกส เช่นบาทหลวงพ่อค้ารวมถึงขุนนางที่เคยเข้ารับราชการในสังกัดต่างๆ ตั้งแต่สมัยอยุธยาก็คงจะลงมาประจำที่ชุมชนโปรตุเกสของตนเช่นเดิมด้วย เมื่อแรกสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พยายามเลียนแบบผังเมืองพระนครศรีอยุธยาแต่ครั้งบ้านเมืองดี อย่างไรก็ตามเพียงไม่กี่ปีที่ทรงขึ้นครองราชย์ก็ต้องทรงเผชิญกับศึกต่างๆที่เข้ามาประชิดพระราชอาณาเขตทั้งทางฝั่งพม่าและฝั่งมลายูซึ่งต้องทรงบัญชาการการรบและทรงพระกรุณาให้กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถบุญมาเป็นแม่ทัพหลักในการสงครามครั้งต่างๆขณะเดียวกันก็เป็นที่สังเกตได้ว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าได้ทรงเอาพระธุระในเรื่องการเศรษฐกิจของพระนครอยู่ด้วยเช่นโปรดให้คณะทูตจากชาติต่างๆเข้าเฝ้าตลอดจนสร้างโรงสินค้าขึ้นเพื่อความสะดวกในการค้า เอกสารภาษาโปรตุเกสฉบับหนึ่งพิมพ์สำเนาไว้ในหนังสือพอร์ตุเกานาไทแลนเดียของบาทหลวงมานูเอลเทเชรา เป็นพระราชสารของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกที่ทรงมีไปถึงสมเด็จพระราชินีแห่งโปรตุเกสเป็นพระราชสารส่วนพระองค์ที่ทรงขอบคุณในความเมตตาของประเทศโปรตุเกสในการค้าและการซื้อขายอาวุธยุทโธปกรณ์ พระราชสารฉบับนี้มีคำแปลเป็นภาษาอังกฤษ และภาษาไทยตามลำดับและพิมพ์ในหนังสือจดหมายเหตุคัดมาจาก Royal Colonial Institute กรุงลอนดอนหรือ Document from the Royal Colonial Institute London โดยพระพิพิธสุนทรพิมพ์ในงานพระราชทานเพลิงศพมหาอมาตย์ตรีพระยาวรวิชัยวุฒิกร เลื่อมสนธิรัตนะ เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก จดหมายเหตุคัดมาจาก Royal Colonial Institute กรุงลอนดอน Document from the Royal Colonial Institute London พระพิพิธสุนทรพิมพ์ในงานพระราชทานเพลิงศพ มหาอมาตย์ตรีพระยาวรวิชัยวุฒิกร เลื่อมสนธิรัตนะ เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ภาพเขียนโดยอาจารย์เฉลิมนาคีรักษ์ภาพนี้อยู่ที่อาคารรัฐสภา ในครั้งนั้นหอพระสมุดเขียนคำนำถึงที่มาของเอกสารไว้ว่าได้ให้สถานทูตสยามจ้างคนที่ไว้วางใจได้ให้ตรวจค้นเอกสารเก่าๆในหอสมุดของต่างประเทศเลือกคัดแต่ข้อความที่เกี่ยวกับประเทศสยาม มารวบรวมไว้เพื่อประกอบการศึกษาประวัติศาสตร์ของเรา ข้อความที่พิมพ์ในสมุดเล่มนี้เป็นข้อความที่ผู้คัดได้คัดส่งมาในชั้นหลังๆพราหมณ์ปส สาสตรีเจ้าหน้าที่หอสมุดนี้ได้พยายามแปลเป็นภาษาไทยด้วยความอุตสาหะ ข้อความนี้ทำให้ทราบว่าเมื่อทางหอพระสมุดให้เจ้าหน้าที่ค้นคว้าเอกสารมาจากต่างประเทศแล้ว ก็ได้ให้พราหมณ์ปส สาสตรีซึ่งมีความรู้ในด้านภาษาอังกฤษเป็นอย่างดีถ่ายแปลออกเป็นภาษาไทย อย่างไรก็ตามผู้เขียนสนใจว่าพระราชหัตถเลขาฉบับนี้จะมีต้นฉบับจริงเก็บรักษาไว้ที่ประเทศโปรตุเกสหรือไม่ แต่เมื่อสืบค้นเอกสารทั้งที่หอสมุดแห่งชาติกรุงลิสบอน และหอจดหมายเหตุแห่งชาติก็ไม่พบ แต่พระราชสารฉบับนี้เคยพิมพ์ลงในวารสารมาแล้วครั้งหนึ่งคือโคกิมเดอแคมโปสเอเฟโตเรียเดอเชียลอินโบเลติมอีเดอมาเก๊าจูนโยเดอ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ และต่อมาบาทหลวงมานูเอลเทเชราได้นำมาลงพิมพ์ไว้ซึ่งในครั้งนี้จะได้นำฉบับพิมพ์ภาษาโปรตุเกสมาลงไว้อีกครั้งหนึ่งดังนี้ พระราชหัตถเลขาสมเด็จพระเจ้ากรุงสยาม ถวายพระราชินีโปรตุเกส ลงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม คศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ข้าพเจ้าได้รับพระราชหัตถเลขาของพระองค์ทางราชทูตของพระองค์ ได้ทราบความตลอดแล้วเมื่อพระคลังผู้เป็นอัครมหาเสนาบดีของข้าพเจ้านำราชทูตมาหาข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ต้อนรับแบบเดียวกันกับสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินในอดีต ข้าพเจ้าขอขอบพระทัยในที่ได้ตรัสว่าจะทรงช่วยต่อสู้พม่าข้าศึกของข้าพเจ้าที่กำลังรบอยู่กับทัพของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าก็ชนะอยู่แล้วขอขอบพระทัยอีกครั้งหนึ่งในที่จะทรงช่วยเหลือด้วยน้ำพระทัยข้าพเจ้าจะรู้สึกขอบพระคุณพระองค์อยู่เสมอสำหรับเครื่องพิสูจน์พระไมตรีอันนี้ ในการรบครั้งใหญ่เมื่อเร็วๆนี้ข้าพเจ้าได้ต่อสู้ชนะกองทัพที่พม่าส่งเข้ามาในพระราชอาณาเขตของข้าพเจ้าแล้วหกกองทัพทั้งได้รับเครื่องยุทธภัณฑ์และม้าช้างมากมาย ประชาราษฎรของข้าพเจ้าที่ยังเกาะซิโลน มีโชคได้ชนะแก่พวกพม่าตามที่พระองค์มีแก่พระทัยจะทรงช่วยเหลือข้าพเจ้าในการทำลายพวกพม่าคิดด้วยเกล้าว่าข้าพเจ้าจะทำให้พระองค์ได้รับความลำบากมากในการขนส่งทหารและสรรพาวุธที่ต้องการเข้ามา ข้าพเจ้าจึงขอมอบพระคุณในการเผื่อแผ่ของพระองค์อันใหญ่ยิ่ง ข้าพเจ้าขอรับประทานเพียงปืนสั้น สามพัน กระบอกมาทางข้าหลวงเมืองโควาในปีนี้ให้จงได้ ข้าพเจ้าจะออกค่าใช้จ่ายตามคำสั่งของพระองค์ ข้าพเจ้ามีความยินดีในคำขอร้องของพระองค์เรื่องสร้างโรงงานในอาณาเขตของข้าพเจ้าสำหรับคริสตศาสนิกชาวโปรตุเกส ขอเชิญพระองค์ส่งคนมาเลือกสรรที่ที่เหมาะเพื่อสร้างโรงงานและโบสถ์ด้วย ทั้งส่งข้าหลวงมาบ้างเพื่ออารักขาดูแลคริสตศาสนิกเหล่านี้ อันไม่ได้ประโยชน์จากการอารักขาดูแลมาหลายปีแล้ว เจ้าแผ่นดินยวนใต้ได้ขอร้องมาเพื่อให้ข้าพเจ้าช่วยเหลือให้ได้ดำรงราชในอาณาจักรของเขา ข้าพเจ้าก็ได้ช่วยพระเจ้าแผ่นดินยวนใต้และประยุรญาติ ถ้าหากเวลานี้ข้าพเจ้าไม่ต่อสู้กับพม่า ข้าพเจ้าก็จะได้ส่งทัพหนึ่งกองไปรบกับไตสันผู้กบฏและให้เจ้าแผ่นดินผู้ชอบด้วยกฎหมายขึ้นครองราชสมบัติอย่างเดิม ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีกับพระองค์ในเรื่องสัมพันธไมตรีระหว่างพระองค์และพระเจ้าแผ่นดินสเปน ขอพระเป็นเจ้าจงคุ้มครองรักษาพระองค์ ขอพระองค์พร้อมด้วยประชาราษฎรจงมีความผาสุกทุกประการสุดที่จะเป็นไปได้ ข้าพเจ้ามิตรผู้ซื่อสัตย์ต่อพระองค์ พระราชสารฉบับนี้มีวันที่ลงไว้อย่างแน่นอนว่าตรงกับคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก หรือตรงกับพศ สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งเป็นระยะเวลาเพียง สี่ ปีให้หลังจากสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์แล้ว พระราชสารฉบับนี้ดูจะเป็นเรื่องส่วนพระองค์ที่ทรงมีถึงพระราชินีโปรตุเกส ซึ่งหมายถึงพระราชินีมาเรียที่หนึ่งแห่งโปรตุเกส ครองราชย์ระหว่างคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก และเป็นที่สังเกตได้ว่าในบรรดาชาติตะวันตกที่เข้ามาในกรุงรัตนโกสินทร์นี้ ชาวโปรตุเกสก็ยังคงเป็นชาติแรกที่ติดต่อกับราชสำนักสยาม เพราะจากความในพระราชสารที่ว่า ข้าพเจ้าได้รับพระราชหัตถเลขาของพระองค์ทางราชทูตของพระองค์ ได้ทราบความตลอดแล้วเมื่อพระคลังผู้เป็นอัครมหาเสนาบดีของข้าพเจ้านำราชทูตมาหาข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ต้อนรับแบบเดียวกันกับสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินในอดีต จากเอกสารพระราชสารมีข้อมูลน่าสนใจดังนี้ หนึ่ง การเจริญพระราชมัยตรีกับต่างประเทศในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นยังคงเป็นหน้าที่ของพระคลังซึ่งดูแลทั้งการค้าและการต่างประเทศ พระคลังผู้เป็นอัครมหาเสนาบดีดังที่ปรากฏในพระราชสารนี้ปรากฏชื่อในพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่หนึ่งว่าสนดังความว่า ตรัสเอาพระยาพิพัฒนโกษากรุงธนบุรีชื่อสนเป็นเจ้าพระยาพระคลังห้าและสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงอธิบายเพิ่มเติมว่า เป็นพระยาพิพัฒนโกษาแต่ครั้งกรุงธนบุรีได้เป็นเจ้าพระยาพระคลังเมื่อก่อนปราบดาภิเษกอยู่มาสติปัญญาฟั่นเฟือนไป ลงไปส่งสำเภาหลวงข้ามสันดรมีใบบอกเข้ามาขอศีรษะสุกรและใบสี รับสั่งว่าเลอะเทอะหนักแล้วโปรดให้ถอดเสียภายหลังได้เป็นพระยาศรีอัครราช ช่วยราชการในกรมท่า พระคลังเป็นหน่วยงานสำคัญในการจัดหารายได้เข้าประเทศ ในสมัยอยุธยานั้นเป็นที่รู้จักกันดีในบรรดาชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามา เพราะเป็นบุคคลที่ต้องทำความรู้จักและติดต่อเป็นลำดับแรกในการแจ้งความประสงค์ที่จะเข้ามาในสยาม ทั้งการเจริญสัมพันธไมตรีกับราชสำนักก็จะต้องผ่านพระคลังด้วย แต่ชาวยุโรปรู้จักในชื่อของบาคาลอน ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นชื่อที่ตะวันตกถ่ายเสียงไปจากคำว่าพระคลังของไทย และเป็นที่น่าสังเกตว่าคำว่าพระคลังนี้ยังปรากฏมาอีกนานนับศตวรรษ ในคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด ลาลูแบร์บันทึกและอธิบายประวัติศาสตร์ของสยามไว้ในส่วนที่เกี่ยวกับพระคลังว่า พระคลังหรือตามที่โปรตุเกสเรียกอย่างเพี้ยนเพี้ยนว่าบากะลองนั้นเป็นเจ้าพนักงานผู้ใหญ่ว่าการกรมการพาณิชย์ทั้งในและภายนอกราชอาณาจักร ท่านเป็นผู้อำนวยการพระคลังมหาสมบัติของพระเจ้ากรุงสยามด้วย หรืออาจจะกล่าวก็ได้ว่านายคลังสินค้าใหญ่ของพระองค์นั่นแล
รู้ว่า เขาจะได้รู้ว่าเราไม่ทำงาน
ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช นั้นนอกจากเจ้าพระยาพระคลัง สน แล้วยังมีเจ้าพระยาพระคลัง ผล ซึ่งเมื่อครั้งกรุงธนบุรีเป็นที่หลวงสรวิชิตได้เป็นพระยาพระคลังเมื่อปราบดาภิเษกแล้ว ต่อมาเลื่อนเป็นเจ้าพระยาพระคลังจนถึงแก่อสัญกรรมในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง หลังจากนั้นทรงพระกรุณาตั้งพระยาพระคลัง กุล ซึ่งเคยเป็นพระราชประสิทธิ์แต่ครั้งกรุงธนบุรี และเป็นพระยาศรีพิพัฒน์เมื่อปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระยาพระคลังแทน ต่อมาเป็นสมุหนายกในรัชกาลที่สอง ภาพ ภาพจิตรกรรมกรุงรัตนโกสินทร์ในอาคารภาพปริทัศน์อนุสรณ์สถานแห่งชาติ สอง การสงครามในตอนต้นรัชกาล เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์แล้ว ได้ทรงปราบปรามกบฏหัวเมืองต่างๆ โดยในจดหมายที่ทรงมีไปถึงพระราชินีแห่งโปรตุเกสว่า ในการรบครั้งใหญ่เมื่อเร็วๆนี้ข้าพเจ้าได้ต่อสู้ชนะกองทัพที่พม่าส่งเข้ามาในพระราชอาณาเขตของข้าพเจ้าแล้วหกกองทัพทั้งได้รับเครื่องยุทธภัณฑ์และม้าช้างมากมาย ประชาราษฎรของข้าพเจ้าที่ยัง ซิโลนมีโชคได้ชนะแก่พวกพม่า ควรหมายถึงการรบในสงครามเก้าทัพที่พม่ายกมาถึงเก้าเส้นทางในราวพศ สองพันสามร้อยยี่สิบแปด โดยพระเจ้าประดุงกษัตริย์พม่าได้ยกทัพแบ่งการเข้าโจมตีกรุงรัตนโกสินทร์ออกเป็นห้าเส้นทางคือ ทัพที่หนึ่ง ได้ยกมาตีหัวเมืองประเทศราชทางปักใต้ตั้งแต่เมืองระนองจนถึงเมืองนครศรีธรรมราช ทัพที่สอง ยกเข้ามาทางเมืองราชบุรีเพื่อที่จะรวบรวมกำลังพลกับกองทัพที่ตีหัวเมืองปักใต้แล้วค่อยเข้าโจมตีกรุงรัตนโกสินทร์ ทัพที่สามและสี่เข้ามาทางด่านแม่ละเมาแม่สอด ทัพที่ห้าถึงเจ็ดเข้ามาทางหัวเมืองฝ่ายเหนือตั้งแต่เชียงแสน เชียงใหม่ลำพูนลำปางตีตั้งแต่หัวเมืองฝ่ายเหนือลงมาสมทบกับทัพที่สามและสี่ที่ยกเข้ามาทางด่านแม่ละเมาเพื่อตีเมืองตากกำแพงเพชรพิษณุโลกนครสวรรค์ ทัพที่แปดถึงเก้าเป็นทัพหลวงพระเจ้าประดุมเป็นผู้คุมทัพ โดยมีกำลังพลมากที่สุดถึง ห้าหมื่น นาย ยกเข้ามาทางด่านพระเจดีย์สามองค์เพื่อรอสมทบกับทัพเหนือและใต้โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะเข้ารบกับกรุงเทพมหานคร ทางบางกอกได้จัดเตรียมการต้านทานกองกำลังพม่าออกเป็นหลายทาง โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และสมเด็จพระบวรราชเจ้ากรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ บุญมา ทรงเป็นผู้อำนวยการรบทั้งสองพระองค์ได้ทรงจัดกองทัพออกเป็นสี่กลุ่มคือ ทัพที่หนึ่งให้ยกไปรับทัพพม่าทางเหนือที่เมืองนครสวรรค์ ทัพที่สองยกไปรับพม่าทางด้านพระเจดีย์สามองค์ ทัพนี้เป็นทัพใหญ่มีสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถเป็นแม่ทัพ คอยไปรับทัพหลวงของพระเจ้าประดุงที่เข้ามาทางด่านพระเจดีย์สามองค์ ทัพที่สามยกไปรับทัพพม่าที่จะมาจากทางใต้ที่เมืองราชบุรี ทัพที่สี่เป็นทัพหลวงโดยมีพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า ทรงควบคุมบัญชาการทัพคอยเป็นกำลังหนุน สมเด็จพระอนุชาธิราชพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ ทรงยกกองทัพไปถึงเมืองกาญจนบุรี ตั้งรับอยู่บริเวณทุ่งลาดหญ้าสกัดกั้นไม่ให้ทัพพม่าได้เข้ามารวบรวมกำลังพลกันได้ และทรงสามารถโจมตีทัพพม่าได้หลายครั้ง จนพม่าร่นถอยออกไป ข้อมูลในเอกสารพระราชสารที่ว่า ประชาราษฎรของข้าพเจ้าที่ยังเกาะซิโลน มีโชคได้ชนะแก่พวกพม่านั้นหมายถึงชัยชนะของกองทัพสยามที่เมืองภูเก็ตหรือจังซีลอนตามที่ชาวต่างประเทศรู้จักกัน กองทัพพม่าที่เข้ามารบทางใต้มีผู้นำทัพคือ แกงวุ่นแมงยี คุมกำลังทัพทั้งทางบกและทางทะเลลงไปตีเมืองถลาง เมื่อเข้าถึงเมืองชุมพรเจ้าเมืองเห็นว่าไม่สามารถทานกองกำลังพม่าได้ จึงหลบหนีเข้าป่า จากนั้นจึงรุกไปตีเมืองนครศรีธรรมราช ด้วยเหตุที่กองทัพเมืองหลวงยังไม่ได้ลงไปช่วยเหลือเพราะติดศึกที่เมืองกาญจนบุรี จึงเป็นเหตุให้ผู้คนคิดว่าเมืองบางกอกเสียแล้วแก่พม่า และทำให้เจ้าเมืองนครคิดหลบหนีเข้าไปในป่า กองทัพพม่าจึงเข้าเมืองนครศรีธรรมราชได้ง่าย จากเมืองนี้พม่าจึงคิดโจมตีพัทลุงและสงขลาต่อไป ส่วนยี่วุ่นแม่ทัพเรือพม่าหลังจากยกทัพเรือไปตีตะกั่วทุ่งตะกั่วป่าแล้วก็เข้าโจมตีถลาง พระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่หนึ่งระบุเหตุการณ์การต้านทานศึกพม่าของชาวเมืองถลางไว้ว่า เมื่อกองทัพพม่าไปถึงเมืองถลางนั้น พระยาถลางถึงแก่กรรมเสียก่อนแล้ว ยังหาได้ตั้งเจ้าเมืองใหม่ไม่ จันภรรยาพระยาถลางกับน้องหญิงคนหนึ่งชื่อมุก คิดอ่านกับกรมการทั้งปวงเกณฑ์ไพร่พลตั้งค่ายใหญ่สองค่าย ป้องกันรักษาเมืองเป็นสามารถและตัวภรรยาพระยาถลางกับน้องผู้หญิงนั้น องอาจกล้าหาญมิได้เกรงกลัวย่อท้อต่อข้าศึก เกณฑ์กรมการกับพลทหารทั้งชายหญิงออกระดมยิงปืนใหญ่น้อยนอกค่ายสู้รบกับพม่าทุกวัน ทัพพม่าจะหักเอาเมืองมิได้แต่สู้รบกันอยู่ประมาณเดือนเศษ พม่าขัดเสบียงอาหารลงจะหักเอาเมืองมิได้ก็เลิกทัพลงเรือกลับไป ข้อมูลสำคัญที่เราได้จากพระราชสารก็คือการสู้รบกับพม่านี้ สยามได้รับอาวุธจากประเทศโปรตุเกสด้วย แสดงให้เห็นว่าการค้าปืนไฟและอาวุธอื่นๆ ซึ่งเคยเป็นข้อเสนอของโปรตุเกสมาแต่ครั้งอยุธยานั้นก็ยังเป็นความจำเป็นของฝ่ายสยามอยู่เช่นเดิม สาม การสร้างโรงสินค้าและโบสถ์ ข้าพเจ้ามีความยินดีในคำขอร้องของพระองค์เรื่องสร้างโรงงานในอาณาเขตของข้าพเจ้าสำหรับคริสตศาสนิกชาวโปรตุเกส ขอเชิญพระองค์ส่งคนมาเลือกสรรที่ที่เหมาะเพื่อสร้างโรงงานและโบสถ์ด้วย จากส่วนหนึ่งในพระราชสารนี้แสดงให้เห็นว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกได้พระราชทานที่ดินและพระราชานุญาตให้สร้างโรงสินค้า สถานที่สร้างโรงสินค้าของโปรตุเกสนั้น ไม่ปรากฏแน่ชัดว่าอยู่บริเวณใด หากเชื่อว่าน่าจะอยู่ไม่ไกลจากพื้นที่ที่ต่อมาได้รับพระราชทานให้ก่อสร้างสถานกงสุลโปรตุเกสขึ้น ส่วนการสร้างโบสถ์คริสต์สำหรับชาวโปรตุเกสนั้น แสดงให้เห็นว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้พระราชทานพระราชานุญาตให้ชาวคริสต์ได้ปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างเสรีด้วย อย่างไรก็ตามสันนิษฐานว่าโบสถ์ที่พระราชทานพระราชานุญาตให้จัดสร้างนี้อาจจะไม่ได้ก่อสร้างขึ้น เพราะการที่บาทหลวงโปรตุเกสกลับเข้ามามีบทบาทในสยามนั้นทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นกับบาทหลวงฝรั่งเศส ประเด็นดังกล่าวนี้เสรีพงษ์พิษได้อธิบายไว้อย่างน่าสนใจว่าบาทหลวงฝรั่งเศสซึ่งได้อพยพไปตั้งมั่นอยู่ที่อินเดียหลังจากที่อยุธยาเสียแก่พม่านั้น เริ่มทยอยกลับเข้ามาในสยามเพื่อเผยแผ่พระศาสนาอีกครั้งหนึ่ง และเห็นว่าราชสำนักสยามติดต่อสัมพันธ์กับโปรตุเกสเพื่อขอบาทหลวงเพิ่มมากขึ้น ในขณะเดียวกับที่ชุมชนชาวโปรตุเกสส่วนใหญ่ตั้งบ้านเรือนอยู่ไม่ไกลจากพระราชวังที่ประทับนัก ทำให้ทรงคุ้นเคยมากกว่าชาวฝรั่งเศส ผลที่ตามมาคือความขัดแย้งระหว่างคณะมิสซังต่างประเทศกรุงปารีสกับบาทหลวงโปรตุเกสซึ่งขึ้นตรงต่อสังฆราชโปรตุเกสที่เมืองกัว โก ดังที่บาทหลวงกูเดเองได้บรรยายไว้ว่า พวกโปรตุเกสได้ทำการขัดขวางมิให้การศาสนาแผ่ออกไปได้ โดยที่ต้องการให้พวกที่เข้ารีตใหม่เป็นคนบังคับของพระเจ้ากรุงโปรตุเกสทั้งหมด โรงเรียนเก่าที่ได้ช่วยในการที่จะให้คณะบาทหลวงให้ล้มเลิกไป และได้พยายามในการนี้ทุกอย่างจนถึงกับแก้ไขขนบธรรมเนียมแก้ไขวิธีการแต่งกายแก้ไขอีกหลายอย่าง แต่ต่อมาปัญหาต่างๆก็สงบลงได้ด้วยดีแต่จำนวนบาทหลวงโปรตุเกสก็ลดน้อยลงมาก ชุมชนชาวโปรตุเกสส่วนใหญ่อยู่แถบวัดซางตาครูสหรือกุดีจีน สี่ สงครามในเมืองยวน เจ้าแผ่นดินยวนใต้ได้ขอร้องมาเพื่อให้ข้าพเจ้าช่วยเหลือให้ได้ดำรงราชในอาณาจักรของเขา ข้าพเจ้าก็ได้ช่วยพระเจ้าแผ่นดินยวนใต้และประยุรญาติถ้าหากเวลานี้ข้าพเจ้าไม่ต่อสู้กับพม่า ข้าพเจ้าก็จะได้ส่งทัพหนึ่งกองไปรบกับไตสันผู้กบฏและให้เจ้าแผ่นดินผู้ชอบด้วยกฎหมายขึ้นครองราชสมบัติอย่างเดิม ข้อความตอนนี้หมายถึงเรื่องของงองเชียงสือ
ไม่แต่
ซึ่งเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ตั้งแต่พ.ศ.
มันมีคูปอง
สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ดังความที่ปรากฏในพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่งว่า
รวยแล้ว
ในปีขานจัตวาศกจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นั้นฝ่ายข้างเมืองยวน
กินฟรี
องค์ไกเซิงเจ้าเมืองกู้เยินยกกองทัพมาตีเมืองไส้ง่อนองค์เชียงสือเจ้าเมืองยกพลทหารออกต่อรบ ต้านทานมิได้ก็แตกฉานพ่ายหนีทิ้งเมืองเสีย พามารดาและบุตรภรรยาและขุนนางสมัครพรรคพวก ลงเรือแล่นหนีมาทางทะเลขึ้นอาศัยอยู่ณเกาะกระบือพระยาชลบุรีพระระยองออกไปตระเวนสลัดถึงเกาะกระบือ พ่อบ้องเชียงสือเชียงสือเล่าความให้พระยาชลบุรีพระระยองฟังว่าองค์เชียงสือเป็นบุตรรองคางเวืองเป็นหลานพระเจ้าแผ่นดินยวนบ้านเมืองเสียแก่ข้าศึกหนีมา
จัดหลายรอบแล้วนะ
ภาพ องค์เชียงสือเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรัชกาลที่หนึ่งวาดโดยพระเชียงอิงในคศ
อันนี้มาจัดหลายรอบ
หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ถ่ายโดยอภินันท์โปสยานนท์
เสียงเดียว เดินแม่งต้องระวังรถนะรถ
เมื่อฝ่ายสยามเห็นทีท่าของงองเชียงสือแล้วก็บอกให้เข้าไปสวามิภักดิ์กับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก โดยยองเชียงสือเข้ามาถึงพระนครเมื่อเดือนสี่ปีขานจัตวาศกจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ โปรดให้ทั้งหมดพักอยู่แถบใต้บ้านต้นสำโรง ซึ่งภายหลังพระราชทานให้กงสุลโปรตุเกสพำนักอยู่ ทรงพระกรุณาชุบเลี้ยงเป็นอย่างดี พระราชทานเบี้ยหวัดปีละห้าช่างมีเครื่องยศถาดหมากคนโททองกระบี่บ้างทองกลดคันสั้นและโปรดให้เข้าเฝ้าที่ท้องพระโรงพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยเป็นนิจ ในปีรุ่งขึ้นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระยานครสวรรค์ยกกองทัพออกไปตีเมืองไส้ง่อนคืนให้กับองค์เชียงสือ ตามที่ทรงให้สัญญาไว้กับองค์เชียงสือแต่ครั้งก่อน พระยานครสวรรค์ได้ยกทัพออกไปทางกัมพูชา
ดีๆ
รวบรวมกองทัพเขมรเป็นกองทัพใหญ่แล้วเข้าตีเมืองสะแดก ซึ่งเป็นเมืองขึ้นกองทัพไทยสามารถโจมตีเมืองได้ได้เรือรบและศัสตราวุธเป็นจำนวนมาก แต่แล้วพระยานครสวรรค์กลับส่งอาวุธต่างๆคืนกลับแก่เมืองไส้งอนพระยาวิชิตรณรงค์กับข้าหลวงเห็นว่าพระยานครสวรรค์กระทำความผิด จึงมีใบบอกลงมายังกรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงพระพิโรธมาก ดำรัสสั่งให้ข้าหลวงถือท้องตราออกไปให้หากองทัพพระยานครสวรรค์กลับคืนกรุงเทพมหานคร และทรงไต่สวนข้อเท็จจริงได้ความจริงตามหนังสือกล่าวโทษ จึงทรงสั่งให้ประหารชีวิตพระยานครสวรรค์กับขุนนางอีกสิบสองคนที่ป่าช้าวัดโพธารามนอกพระนครข้างทิศตะวันออก ครั้งปีพศ สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงเทพหริรักษ์เป็นแม่ทัพนำพลทหาร ห้าพัน ยกไปตีเมืองไส้ง่อนคืนอีกครั้ง โดยคราวนี้องค์เชียงสือได้ร่วมไปในกองทัพด้วย ทัพบกโปรดให้พระยาวิชิตรณรงค์ยกไปทางด้านกัมพูชาเพื่อเกณฑ์ชาวเขมรไปร่วมในกองทัพ และสามารถตีเมืองต่างๆไล่ไปเรื่อยส่วนทัพเรือของสมเด็จพระเจ้าหลานเธอ นั้นยกออกไปตั้งที่ปากคลองวามะนาว และตั้งมั่นเพื่อจะตีทัพบกของยวนให้แตกเสียก่อน แต่มิได้ระวังข้างหลังกองทัพยวนจึงยกทัพมาปิดล้อมที่ปากคลอง กระหน่ำให้กองทัพของสมเด็จพระเจ้าหลานเธอ อยู่ระหว่างกลางเป็นเหตุให้ทัพไทยแตกหนียวนเข้าแดนกัมพูชา เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงทราบเรื่องนั้นก็ ทรงพระพิโรธเป็นอันมากดำรัสสั่งให้ยอกพลกลับพระนครและทรงลงพระราชอาญาสมเด็จพระเจ้าหลานเธอ แต่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอทั้งสองพระองค์กราบบังคมทูลขอพระราชทานอภัยโทษไว้เสียก่อน องค์เชียงสือนี้ต่อมาได้หลบหนีกลับไปที่เมืองยวน โดยตั้งใจจะกลับไปตีเอาบ้านเมืองคืนมาเอง แม้สมเด็จพระบวรราชเจ้ากรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถจะกราบบังคมทูลขอตามไปจับตัวมาลงพระราชอาญาก็ตาม แต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช มีพระบรมราชโองการว่า อย่ายกทัพไปคิดตามเขาเลยเขาเห็นว่าเราช่วยธุระเขาไม่ได้ด้วยมีศึกติดพันกันอยู่ เขาจึงหนีไปคิดจะตีเอาบ้านเมืองคืน เรามีคุณแก่เขาเขียนด้วยมือและจะลบด้วยเท้ามิบังควร กระนั้นสมเด็จพระอนุชาธิราชก็ขอพระราชทานสร้างป้อมขึ้นที่ใต้ลัดโพ เพื่อเป็นการเสริมสร้างพระนครให้แข็งแรงเพิ่มมากขึ้น สำหรับประเด็นสุดท้ายคือการที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงแสดงความยินดีกับราชสำนักโปรตุเกสกับราชสำนักสเปนนั้น เป็นเพราะว่าในปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า หรือพศ สองพันสามร้อยยี่สิบแปด นั้นเจ้าชายโจอาว โจอา พระโอรสพระองค์ที่สองของพระราชินีมาเรียที่หนึ่งแห่งโปรตุเกสทรงประกอบพิธีอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงคาโลตา โจอาคิม คาโลตาคัวกิม นั่นเองสันนิษฐานว่าในพระราชหัตถเลขาของพระราชินีมาเรียที่ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนั้นได้ทรงเล่าความสัมพันธ์และพิธีแต่งงานไว้ จึงเป็นเหตุให้ทรงแสดงความยินดีในครั้งนี้ พระราชสาส์นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกที่ทรงมีไปถึงพระราชินีแห่งโปรตุเกสจึงเป็นเอกสารประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่าและเป็นเครื่องยืนยันความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศที่เริ่มถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกแต่แรกสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ได้เป็นอย่างดี